สวัสดีครับทุกคนฮะวันนี้นะฮะจะมาแนะนำจุดตั้งแคมป์ของเกมเซลดานะฮะล่าแคมป์ตัวมังกรออรูโดล่าตัวนั้นนะครับเป็นมังกรไฟนะฮะตำแหน่งที่ผมมาตั้งแคมป์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคือก็หาหามาหลายที่แล้วแต่คิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่โอเคละนะครับตำแหน่งที่ผมมาตั้งนะฮะแคมป์ก็คือจะอยู่ ตรงนี้เลยอ่ะซูมใกล้ซูมใกล้ๆก่อนตรงนี้ใกล้ๆกับโครงกระดูกตรงนี้ฮะออโรดีนโครงกระดูกของมังกรตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงเชิงเขาตรงนี้นะครับ จุดวาร์ปที่จะใกล้ที่สุดก็มันจะเป็นไอ้ตรงนี้ โชล่าฮานะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในถ้ำซึ่งออกมาลำบากมันจะเป็นลาวาผมก็จะมาจาก ตรงนี้นะครับของจุดวาร์ปศาลเจ้าคูอาจิโต้นะครับที่ว่ามันอยู่บน คล้ายๆเป็นหอคอยอะนะครับหรือไม่ก็จะต้องมาจากตรงนี้เอาเนี่ยลาวาตรงนี้นะครับก็ต้องค่อยๆเดินมานะครับถึงได้บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่โอเคสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ตำแหน่งยิงกับตัวมังกรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเหมือนกันแต่ว่าที่โอเคก็คือเรื่องของเวลามันจะมาแน่นอนนะครับเนี่ยอ่ะ ผมจะนอนตอนเช้า เพราะว่านี้ก็ทดสอบมาหลายจุดแล้วนะครับเนี่ยตำแหน่งที่มาก็ มันจะมาจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไอเทมที่ drop ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้ไม่ลงไปในเหวมั้ง <laughs> น่าจะไม่ลงนะมังกรมันจะมาช่วงประมาณตีห้าครึ่งนะครับแล้วก็จะมาถึงตำแหน่งที่เรายืนอยู่เนี่ยประมาณหกโมงยี่สิบนะฮะเดี๋ยวเรารอกันเนี่ย มันจะมาจาก บนฟ้านะครับ ต้องรอนิดนึง มาละเนี่ยโผล่มาแล้วนะฮะ คือเวลามันจะแน่นอนครับไปจุดอื่นเนี่ยบางทีอยู่ใกล้มังกรครับเกิดได้ใกล้มังกรแต่ว่า เวลามันไม่แน่นอนคือมันมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ที่ผมลองทดสอบแล้วเนี่ยมาแน่นอนฮะเดี๋ยวหกโมงครึ่งก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเราละ ก็เหมือนเดิมฮะมันจะมีส่วนเขาฟันเกล็ดตัวแล้วก็ เล็บมือนะฮะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยจุดไฟเหมือนเดิมถ้ามีอาวุธไฟก็เอาฟืนมาต่อไฟได้เลยนะฮะ โอเคเนี่ยหกโมงยี่สิบละ มาอยู่ตรงนี้ละเนี่ยผมก็จะเตรียมกระโดดช่วงประมาณนี้แหละ โอเคเนี่ยอ่ะกระโดด เนี่ยก็ระวังติดไฟมันนะเพราะว่ามันเป็นไฟก็ใส่ชุดกันไฟก็ได้ครับถ้ากลัวนะฮะแล้วก็ธนูเหมือนเดิมนะลืมบอกธนูก็ธนูของเกรุโดะนะฮะเนี่ยเล็งไปที่ส่วนที่เราต้องการ เนี่ย เนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็กางร่มแล้วก็กลับไปอยู่ที่แคมป์เหมือนเดิม นี่ฮะก็กลับอยู่ที่แคมป์ คือผมจะลงไปข้างล่าง ตอนแรกผมตั้งแคมป์อยู่ที่โครงกระดูกครับ แต่ตรงโครงกระดูกด้านล่างคือมันจะใกล้เหมือนกันนะแต่ว่ามันมาบ้างไม่มาบ้างครับแต่ว่าตรงนี้ที่ผมลองก็คือแม่งมาตลอดเลย อ่ะเนี่ยแล้วเราก็รอวันต่อไป คือมันเหมือนใกล้ไปหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ เนี่ยฮะเนี่ยตอนแรกตั้งแคมป์อยู่ด้านล่างนะฮะตรง เศษหัวกะโหลกตรงนั้น นะฮะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตรง โขดหินตรงนั้นเนี่ยคือมันมาบ้างไม่มาบ้าง <laughs> ก็เลยงงฮะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือมันมาแน่นอนเลย หกโมงครึ่ง เนี่ยเดี๋ยวรออีกทีนี่รอบที่สองนะ นะครับเผื่อใครจะมาเอาวัตถุดิบของมันนะเพราะว่าต้องเอาไปอัปเกรดชุดนะฮะ มาละอ่าเนี่ยโผล่โผล่ล่างมาแล้วนะ ไม่เหมือนไอ้ตัว ไอ้ตัวสายฟ้าตัวสายฟ้านี่คือมันมาทุกเช้าแน่นอนแล้วเราก็ไปอยู่จุดเกิดมันได้เลยตัวที่ผมฟาร์มทำเงินน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ โอเครอรออีกนิดนึงนะใจเย็นๆ มาแล้วนะฮะเนี่ยตรงเวลาเป๊ะครับ <laughs> อีกจุดหนึ่งที่ผมไปก็คือจุดที่ว่ามันจะสุด แผนที่ที่ว่ามันจะไปอะนะแต่ว่าจุดนั้นก็ไม่แน่นอนเหมือนกันฮะเวลาไม่แน่นอนนะฮะจุดนี้แหละที่รู้สึกว่าโอเคสุดละ ถ้าใครมีตำแหน่งที่ดีกว่านี้เวลาตรงเป๊ะก็แนะนำกันได้นะฮะ โอเค อันนี้ยังยังยัง <laughs> ไป ผมยิงส่วนเขาไปเยอะละเดี๋ยวรอเอาเล็บบ้างเล็บรู้สึกยังไม่เล็บยังไม่ต้องใกล้กว่านี้หน่อยมั้งใกล้กว่านี้หน่อย เอาเล็บบ้าง มันชัวร์ฮะตรงนี้ <laughs> ชัวร์เรื่องของเวลาแล้วเราก็กลับไปอยู่ที่เดิมถึงปะวะ อ่าถึงถึงถึง แล้วก็บางตำแหน่งบางที <coughs> บางทีมันจะมี monster เกิดด้วยก็ระวังกันแต่ตรงนี้รู้สึกจะไม่มีนะฮะ <coughs> โทษทีฮะ I love you <laughs> อ่าอีกสักรอบนะฮะรอบที่สาม นะครับอ่า นี่ตรงเทือกเขาตรงนี้นะฮะ เนินเขาตรงนี้ ดูแผนที่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่นี่ตรงนี้นะฮะซูมใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆกับแนวโครงกระดูกตรงนี้ก็แล้วกันจำไว้นะฮะ โอเคอ่ะรออีกรอบหนึ่งฮะ ไอเทมก็เหมือนเดิมครับมันก็จะวิบวับวิบวับไม่หายไปไหนนะฮะไม่หายไปไหนตำแหน่งที่มามันอาจจะยากนะอย่างที่บอกคือมันไกลอ่ะนะฮะมันไกลก็ต้องยอมเดินกันนิดนึงอ่ะนะฮะใครสะดวกทางไหนก็วาร์ปมาก็แล้วกันนะเปิดตรงไหนแล้วก็วาร์ปมานะฮะ ตีห้าครึ่งแล้วมาแล้วนะฮะเนี่ย ประมาณตีห้าครึ่งก็จะเห็นร่างมันละ อย่างผมไปดูในเว็บในเว็บไปบอกอีกจุดหนึ่งผมไปแล้วแต่ก็ไม่เกิดนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเพราะว่ามันเกมมันเก่าแล้วมันมีเฟิร์มแวร์อัปเดตอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะ ดูจากในเว็บต่างชาตินะฮะเขาให้ไปอีกจุดหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวกระโดด อันนี้ผมใส่ชุดกันไฟนะฮะแต่จริงมันก็ไม่โดนนะตั้งแต่เล่นมายังไม่โดนเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้มันมากนะครับธนูเออธนูเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะฮะธนูเกรูโดะที่มันสามารถซูมระยะไกลได้นะครับแล้วก็ยิงเป็นแนวตรง เกรูโดะทรงนี้นะครับนี่ โอเคปะ ถ้าจะเอาฟันก็ยิงที่หน้ามันนะฮะจะเอาฟันยิงที่หน้ารู้สึกฟันผมยังไม่มีมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะเนี่ยเล็งไปที่หน้ามัน ยิงได้โอเค แค่นี้เองนะฮะ ราคาน่าจะเท่ากันนะ คิดว่าราคาน่าจะเท่ากันเออเดี๋ยวเราอ่ะไปเลยก็ได้ผม มาเยอะละ <laughs> ไปเลยเดี๋ยวไปขายของบ้างจะจะได้ไปเช็คราคากันว่าราคาเหมือนกับตัวมังกรไฟฟ้าหรือเปล่า โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาก็แนะนำว่าเอาให้คุ้มไปเลยนะเพราะว่าตำแหน่งมันอย่างที่บอกครับตำแหน่งเดินทางมาตั้งแคมป์มันไกล นะฮะ อันนี้เขาเขาเอามาเยอะหน่อยฮะเพราะว่า เพราะว่ามันต้องเอามาอัปเกรดชุดนะฮะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่อ่าได้ฟันมาละอันนี้คือฟันโอเค ข้างใต้โครงกระดูกก็จะมี camp monster อยู่ก็ระวังนะฮะแต่จริงเราก็ไม่ค่อยได้เจอมันอยู่แล้วอะ โอเคอันนี้ได้เขาหมดเลย เพราะว่าเขาต้องเอามาอัพชุดนะฮะ ก็เล็งเขาหลักๆ แล้วก็ได้ได้ราคาด้วย เนี่ยมันจะมีแคมป์รู้สึกผมจัดการไปแล้วมั้ง แล้วก็จะมีดาบไฟ ดาบไฟก็มาเอาตรงนี้ได้ โอเค นี่ได้เขาหมดเลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไกลหน่อย เนี่ยกว่าจะกว่าจะหาตำแหน่งที่เวลาเป๊ะๆ <laughs> กว่าจะหาได้นะฮะ ก็ใช้เวลา เอ๊ะ ตรงนี้มันพวกไอ้ ไอ้ พูดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเช็คอีกทีก็แล้วกัน <laughs> เรามาฟาร์ม เขามังกรก่อน อยู่ไหนแล้วอีกชิ้นหนึ่ง น่าจะอยู่ไกลหน่อย อยู่หลังนี้มั้ง เออ มันมีไอ้นี้ด้วยนะระวังนะฮะ แต่จริงแล้วก็ไม่เจอมันหรอก ไลเนลนะฮะ เอ๊ะ ของอีกชิ้นนึงอยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่ โอ้โห อยู่ใกล้มัน โอเค ก็ต้องไปเอาวะ ของรักของข้า ไม่สู้ ไม่สู้ ไม่ได้แวะมาสู้กับมัน <laughs> ไม่ได้แวะมาสู้ ปล่อยมันไป เนี่ย ผมก็จะมาร์กกะโหลกไว้ฮะ ไอ้พวกไลเนลตอนนี้ ไว้ ค่อยมาฟาร์มนอกรอบนะฮะ สู้กับมันก็สนุกดี โอเค อันนี้ไกลหน่อยนะฮะ อันนี้ได้เก็บ โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปไป วาร์ปไปดูราคากัน แต่คิดว่าราคาน่าจะเท่าๆกันแหละ ราคาน่าจะเท่ากัน วาร์ปมาที่เมืองนี้เลยก็ได้ ใกล้ๆ ก็ใส่ชุดกันร้อนนิดนึงนะ เมืองนี้อย่าลืม โอเค ลงไปข้างล่าง เฮ้ย เดี๋ยวตก <laughs> เป็นคนที่ทำอะไรให้มันยากนะฮะ จากง่ายๆทำให้มันยาก อันนั้นเราก็งองแงฮะ มุมกล้อง หมุนไม่ไป เอ๊ะ ร้าน ร้านอยู่แถวๆ อ่า นี่ร้านนี้ มันรับซื้อป่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า รับซื้อครับ เอ่อ นี่ฮะ เหมือนกันครับ เขาได้สามร้อย เล็บสองร้อยห้าสิบฮะ แล้วก็ เมื่อกี้ ส่วนอื่นๆ คนละตัวกัน อืม ใช่ สองร้อยห้าสิบ เอ๊ะ ผมยัง อันนี้เขา อันนี้เกต เขา เอ้ยไม่ใช่อ๋อนี่เล็บโทษทีเล็บมีชิ้นเดียวแล้วก็เขา เอ๊ะขาดมีแค่สามอย่างเองเหรอ ขาดอะไรไปอะ เล็บ อ๋อเล็บยังไม่มี ขาดเล็บครับเล็บยังไม่ได้ เล็บยังไม่ได้แสดงว่าไปเล็งผิดจุดยังไม่ได้เออเพราะมีแค่สามอันเท่านั้นโอเคแต่ว่าราคาเท่ากันครับราคาเท่ากันถ้าเกตร้อยห้าสิบเหมือนกัน เกตร้อยห้าสิบเหมือนกัน เล็บน่าจะร้อยแปดสิบเนี่ยอันนี้ของเนรูด้า เนรูด้าตอนนี้ผมก็กำลังจะไปทำแคมป์นะฮะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปกันอีกทีหนึ่งนะฮะยังหาตำแหน่งที่แน่นอนแบบนี้ไม่ได้ก็เลยเอาไว้ก่อน <laughs> แต่ว่ามีไปฟาร์มมาบ้างละโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับส่วนยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ